ข้อ 24 นะครับ เรื่องอสมการ บอกว่าซื้อแตงโมมา 110 ผลนะครับ เป็นเงินเท่านี้ ข้อแม้ของเรื่องแบบนี้นะครับ ก็คือจะมี 2 แบบก็คือผลใหญ่ผลเล็ก ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รวมกันได้ 110 เพราะฉะนั้นถ้า ให้ เช่นถ้ามีผลใหญ่ 10 ผลเล็กก็ต้องมี100ใช่ไหมครับ ก็คือเอา 110 เนี่ยทั้งหมดลบ ไปนะครับ ก็จะได้อีกส่วนที่เหลือมา ฉะนั้นเราก็มาสมมุติเลย เราอยากได้ว่าผลใหญ่มีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้ผลใหญ่ เท่ากับ x มีจำนวนเท่ากับ x นะครับ เพราะฉะนั้นผลเล็กก็คือ 110 ลบไป x นะครับ เล็ก ก็คือ 110 ลบไป x x ผลจำนวนผลนะครับ โอเค ทีนี้ เราจะคิด กำไรนะครับ ก็คือเอาทุน เอาราคาขายนะครับ ถ้าได้กำไรก็ขายก็ต้องได้มากกว่านะครับ ราคา ที่ขาย ลบราคาตอนทุนที่ซื้อมานะครับ เช่นซื้อของมา 10 บาท ขายไป 15 นะครับ ก็ 15 ลบ 10 ก็คือกำไร 5 บาทอย่างเงี้ยนะครับ เอาราคาขายขึ้นมาก่อน ตรงนี้ราคาขายเขาบอกมาว่า เป็น2ชนิดรวมกันนะครับ ก็คือผลใหญ่ขายผลละ 16 ครับ ผลละ 16 มีผลใหญ่อยู่ x เพราะฉะนั้นราคาของผลใหญ่ก็คือ 16 คูณ x นะครับ ราคาขายผลใหญ่คือ 16 คูณ x ราคาผลเล็ก รวมกันนะครับ ผลเล็ก ขายผลละ 12 ใช่ไหมครับ มี 110 ลบ x ผล ก็ 12 คูณกับ 110 ลบ x นี่คือตอนขายนะครับ ขายเท่านี้ ลบกับทุน ทุนซื้อมาเป็นเงิน 1,350 นะครับ ก็ลบออก 1,350 บอกว่าได้กำไรมากกว่า 170 บาท ก็ มากกว่า 170 บาท โอเค เราก็ได้อสมการมาครับ ที่เหลือก็แก้อสมการ ธรรมดา โอเค ตรงนี้นะครับทำต่อเลย 16x ครับ คูณเข้าไปนะครับ เป็นบวก 1อ๋อไม่ใช่ ตรงนี้นะครับคูณกันก็132เติม0นะครับ11 12 132เติม0แล้วก็12คูณเข้ามาอีกนะครับก็เป็นลบ 12x แล้วก็ลบ1350มากกว่า170โอเค ก็ทำต่อนะครับ 16x ลบมา 12x เหลือ 4x นะครับ 4x 1320ลบ1350ก็ติดลบ30นะครับมากกว่า170ย้ายข้างไปนะครับลบ30ก็เป็น ไปบวกนะครับในใจเลยนะครับเป็น200นี่ไปบวกนะครับ ได้ 4x ย้าย4ไปหารนะครับเพราะฉะนั้น200ก็ถูกหารด้วย4แล้วก็เหลือแต่ x นะครับเพราะฉะนั้นได้ x มากกว่า หารกันนะครับ50 x ก็คือผลใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมีผลใหญ่เนี่ยมากกว่า50ผล จงหาว่าสอนรามมีแตงโมผลใหญ่กี่อย่างน้อยกี่ผลก็คือ มากกว่า50 50ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ50ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ต้องเป็น51นะครับตอบนี้